หากตีละครั้งแก้งแก้ง ของลงขั้วเนาะ เอาขออนุโมทนาเมื่อวานนี้พี่น้องมาเยี่ยม เบิดเมื่อหนึ่ง ทางไก่ทางไก่ โยมพิเศษพร้อมครอบครัวเพิ่นเอาถัง น้ำพลาสติก สองพัน ลิตรมาถวาย เพิ่นว่าเอามาถวาย ถังหนึ่งก่อนมันมา รถใหญ่บ่อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า เสียมาถวายอีกสามใบเป็นสี่ใบเป็น แปดพัน ลิตร โอ้ว่าซั่นว่าคือสิสะดวกขึ้นอยู่ เก็บน้ำสำรองไว้อยู่ทั้งครัวเฮานี่ บัดหา น้ำประปามันบ่พอใช้อหย่างต่างๆก็สิได้เปิด ล้างถ้วยล้างหม้อล้างจานหรือหยังต่างๆก็คือสิสะดวกว่าซั่นหลวงตาว่าเนาะ และนอกจากนั้นเนาะ ร้อยตำรวจเอกพงษ์เจริญอินอ่อน นายไพฑูรย์แย้มแก้วพร้อมครอบครัวเนี่ย เพิ่นมาถวายกระบี่พันมีน้ำเป็นต้น แล้วก็บำรุงบวรพุทธศาสนานี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นายทองคำและครอบครัวนางวาสนาแก่นการร่วมทำบุญ เป็นค่าภัตตาหารเข้าโรงครัวเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้บ้านหนองแห่ ตำบลนายม อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญเนาะจึงขออนุโมทนาสาธุ นอกจากนั้นนายจักรินทร์วงศ์อนันต์ โยมแม่จันหอมลีหลงศรี โยมแม่มหาแมวเนาะน้องชายมหาแมว และลูกๆหลานๆโอนเข้าบัญชีออมสินหลวงตายี่สิบแปดเมื่อวาน มกราคมหกเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเมื่อวาน ทำบุญมารุงท่าขันหลวงตาเดือนมกราคม หนึ่งพันบาทเด้อโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ และคณะญาติธรรมสายบุญ อำเภอพนมไพร เพิ่นมาเมื่อวานประมาณ สามสิบสี่สิบ คน มาหอดก็เลยได้ปรารภสนทนาธรรมกันดนเติบฟ้าวบ่โยมหลวงตาถามบ่ฟ้าวขน่อยว่าซั่น <laughs> ตั้งใจมาว่าซั่นเพิ่นว่า มารอกราบพระอยู่ในวัดเฮาเบิดแล้วก็เลยไปสนทนาธรรมกันหลายสิ่งหลายประการ ก็ จน <coughs> เวลาค่ำในจักหน่อย จังแล้ว เพิ่นก็ถามเป็นเป็นถามนั่นแน่เรื่องนั่นแน่เรื่องนี้แน่ เพิ่นอยากฟังก็คือเฮ็ดจั่งใดเสียวบาปออกได้ว่าซั่นเพิ่นว่า อยากฟังหม่องนี้ว่าซั่น หลวงตาวัฒนาซะก่อนจังฟังน้อว่าซั่น เพิ่นว่าเวลายังมีอยู่หลวงตาว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลย ปรารภปันเพิ่นฟัง <coughs> เมื่อสนทนาปราศัยธรรมะตามสมควรเพิ่นเลยเลย บำรุงบวรพุทธศาสนาวัดบ้านกบเฮานี่ สามพันห้าร้อย บาทเด้ออนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ หลวงตาว่าเรื่องจิต จะแม่นเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนาะ หรือสองอาทิตย์แล้ว <coughs> ว่าเรื่องจิตเป็นผู้นำนี่ผู้นำนี่มันพิลึกพิโลอีหลี แล้วก็สิ่งที่เกิดร่วมกับจิต ศึกษาจบลงได้ยากอีหลี เรื่องจิตเรื่องใจเนี่ย เอาพักไว้ซะก่อนซะ <coughs> เนาะ ที่หลวงตาปาโลมานี่สอง พุทธพจน์สองบทมโนปุพังขมาธัมมาน ธรรมทั้งหลายทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลนี่มีใจนำหน้าที่หลวงตาเว้าอยู่บ่อยบ่อย ขันใจบ่นำร่างกายเห็นหยังก็บ่เป็น แล้วก็จิตเตนะนิยติโลโก โลกอันจิตย่อมนำไป คำว่าโลกอันนั้นจิตย่อมไปนี่ก็คือกามโลกรูปโลกและอรูปโลก พูนะ อันนี้หัน จิตเป็นผู้นำไป อย่างคนที่ ไปนรก กะจิตนำไป แต่ว่าต้องมีโทสะ บัดนี้ผู้ใดที่ไปสู่เปรตอสุรกายก็จิตนำไปแต่ต้องมีโลภะ เกิดร่วมกับจิต บัดนี้ผู้ใดที่ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเป็นหมูเป็นหมาเป็นช้างเป็นงัวเป็นควายเป็นเป็ดเป็นไก่ ปูปลาหน้าน้ำเหมียงต่างๆก็สร้าง <coughs> ก็จิตเป็นผู้นำไปแต่ต้องมีโมหะ เกิดร่วมกับจิตจังสินะ บัดนี้อันนี้เห็นส่วนอบายภูมิ บัดนี้ จิตที่นำมาสู่โลกมนุษย์ก็พอมี ศีลห้า กรรมบถสิบ เกิดร่วมกับจิตจังได้มาสู่โลกมนุษย์ นำมาสู่โลกมนุษย์ บัดนี้คันที่ไปสวรรค์บัดนี้หกสั้นนั่น ต้องมีมหากุศลจิตแปดดวง บ่ดวงใดก็ดวงหนึ่ง นำเกิดร่วมกับจิตจิตก็เลยนำไปสวรรค์ เห็นบ่ มันเป็นเรื่องสลับซับซ้อนเติบอยู่ และนอกจากนั้นผู้ใดที่ไป รูปโลกบัดนี้ หมายถึงพรหมโลก สมาบัติ รูปฌานอรูปรูปฌานสี่ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานเกิดร่วมกับจิต ตายเพราะจิตดวงนั้นก็เลยไป ท่องเที่ยวรูปประพรหม สิบหกชั้น ฌาน หรือสมาบัติตัวนี้ต้องเกิดร่วมกับจิต จิตจะนำไปพรหมโลก เห็นบ่ บัดนี้ผู้ที่ไป อรูปโลกบัดนี้ ก็จะต้องเจริญอรูปกรรมฐานสำเร็จอรูปฌาน เมื่ออรูปฌาน ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เกิดร่วมกับจิต จิตก็นำไปสู่อรูปภพสี่สัน หมุนกันอยู่จังสี่ เมื่อเบิด พลังของแต่ละอย่าง คือกรรมแต่ละอย่างให้ผลเบิดกระตกจากบ่อนนั่นบ่อนนี่หมุนกันต่ออีก จังสินะ ขันบอกเข้ามาหาอบายภูมินี่ โดยอำนาจของโทสะไปเกิดเป็นสัตว์นรก เมื่อใส่กรรมใน ตัวนี้เบิดแล้วก็พ้นจากนรก คำบุญเกิดร่วมกับจิต ก็มาสู่โลกมนุษย์ หมุนกันอยู่จังสิ เพื่อในวัฏฏะสงสาร สงสารส้นว่องเวียนผัดเปลี่ยนมันยังเวียนลองของคือหล่อรถยนต์ บ่หอนหนีไปพ้นเกิดแก่เจ็บตายมิแต่วนเวียนติดต่อกันบ่มีแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้โบราณเพิ่นเลยเอามาเว้าเป็นภาษาอีสานเฮา อันนี้คือ หมายถึงการท่องเที่ยวในวัฏสงสารเพราะจิต เป็นผู้นำไป แต่จะนำไป ไหนได้นั้น ต้องมีสิ่งที่เกิดร่วม เมื่อสิ่งใดเป็นบุญเกิดร่วมก็ไปสู่สุคติ ถ้าสิ่งที่เกิดร่วมกับจิตเป็นบาป ก็ไปสู่ทุกขตินรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน น่าสงสารชีวิตโลกมนุษย์เฮาบ่ ญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมไว้เหตุจังไดจะสิพ้นจากนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน หนึ่ง ระวังอย่าให้ความโกรธเกิดร่วมกับจิต ระวังอย่าให้ความโกรธเกิดร่วมกับจิตระวังไว้ เหตุจังไดมันจะสิบ่เกิดเจริญเมตตา คันเกิดเมตตาและโทสะบ่เกิด จังสินะ คันเบิดมือเฮาบ่โกรธเลยจิตของเฮาก็บ่ลงนรก เห็นบ่เบิดมือเฮาบ่โกรธบ่สูนบ่เกลียดบ่เครียดให้ไผทั้งสิ้น เจริญเมตตาอยู่ตลอดสงสารรู้ตน รู้ตนลูกรู้ตนหลานรู้ตนผัวรู้ตนเมียรู้ตนพ่อรู้ตนแม่ รู้ตนพี่รู้ตนน้อง ไผสิเฮ็ดแนวใด ก็เป็นตารู้ตนศาสตร์คันเฮ็ดบ่ดีแห้งเป็นตารู้ตนแห้ง โอกาสลงนรกบ่มีเลย เห็นบ่ เรื่องธรรมะนี่มันเป็นเรื่องพิลึกอีหลีเด้ คันเฮาบ่คิดอยากได้ของผู้นั้นโลภบ่ของผู้นั้นโลภบ่ของผู้นี้เบิดมือว่าซั่นเถาะ จิตเฮาก็บ่ไปสู่ภพภูมิของเปรตอสุรกาย เฮาบ่ได้คิดโลภของผู้ใด คันเฮามีสติอยู่คู่มือคู่มือก้มหนอเงยหนอคูหนอเหยียดหนอไปหนอมาหนอ ล้างถ้วยหนอล้างจานหนอปัดกวาดบริเวณอะไรต่างๆก็กวาดหนอกวาดหนอ ยืนก็มีสตินั่งก็มีสติเดินก็มีสตินอนก็มีสติทำกิจอะไรอยู่ดื่มฉันอะไรต่างๆครูบาอาจารย์ก็ฉันอาหารก็มีสติ เรียนหนังสือก็มีสติเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังมีสติสัมปชัญญะ ญาติโยมก็เฮ็ดอยู่จังซี่แหละ ตำพริกก็ตำหนอตำหนอตำหนอปีปีกใส่คอกหนอปีปีกใส่คอกหนอก็ตำหนอตำหนอเป็นต้น เฮ็ดอยู่บนมือบ่เว้นจังซี่ จิตก็เลยบ่ไปสู่กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เห็นบ่ วิธีรักษาจิตรักษาใจรักษาจังซี่ เมื่อเฮาใส่หลักธรรม เรียกว่า ความไม่ประมาท มีสติ สัมปชัญญะ เผลอบ้างก็เผลอหนอเผลอหนอ เผลอบ้างก็เผลอหนอเผลอหนอมันก็ได้สติกลับคืนมา เป็นต้น เมื่อทำอยู่อย่างนี้บ่อยๆชีวิตของบุคคลนั้นพ้นจากนรก พ้นจากเปรตพ้นจากอสุรกายพ้นจากกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เห็นบ่วิธีอยู่ อยู่จังไดจังสิบ่ตกนรก อยู่จังไดจิตจังบ่ไปสู่ภพภูมิของเปรตอสุรกายอยู่จังได ชีวิตจึงบ่ไป จิตจึงบ่ไปสู่กำเนิดสัตว์เดรัจฉานทั้งเป็น จังสินะ สัตว์นรกทั้งเป็นก็คือมนุษย์เราโกรธนี่แหละ เป็นเปรตทั้งเป็นคือความโลภ เป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งเป็นทั้งที่เป็นมนุษย์แต่จิตอยู่ในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานเพราะอำนาจของความหลง เมื่อเราใช้หลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาภาวนามาปฏิบัติพ้นจากอบายภูมิเลยเห็นบ่ เพราะฉะนั้นเฮาใส่ชีวิตเนี่ยอยู่จังสิ ไผสิเว้าแนวใดก็สร้างบ่ตกนรกบ่ไปเป็นเปรตสุรกายบ่ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ถ้าตายเพราะจิตดวงนี้ไปสู่สุคติโดยส่วนเดียว ใส่โลดเด้อ ฝากสุคนสุคนไว้นะ ทั้งญาติโยมทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยม ทุกคนทุกคนตลอดทั้งครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์เพราะฉะนั้นทำอะไรให้มีสติ แล้วทุกอย่างจะสมบูรณ์ทุกประการ เอาสำนีแหละเนาะ <laughs> เข้าใจตัว นี่บทสรุปใส่ชีวิตในโลกมนุษย์บ่ตกนรกเป็นแนวนั้น อ้าวมื้อนี้ผู้ก่อนมาแล้วบ่เนี่ย เออ เนาะ พระครู สุนทร สุนทรแปลว่าดีดี เนาะ สุนทรแปลว่างามแปลว่าดี เนาะเดี๋ยวบางคนคือเป็นจังไดบุล่ะ ลางเทื่อก็หน้าบูดบูดอยู่เนาะ พระครูสุนทรอีหยังเกาะ ฮะ สุตานุกูล เออ เบิ่งแย่งปริยัติได้ สุตานุกูลนั่น เอื้อเฟื้อ การศึกษาธรรม <laughs> เด้อ แต่ว่าเพิ่นเทไข่เติบอยู่ต่อคู่มือนี่เนาะ สวดก็ไข่เติบอยู่ สมซื่อสุนทรอยู่ แล้วก็จะ วันที่เท่าใดก็ ฮะ ไปรับไหม เดือนใด ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ พระครูสัญญาบัตร ในตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ อีกจักปีเจ้าใดจังสิปรับบุตร เป็นเจ้าคณะตำบล เนี่ยเพิ่นให้ก่อนอันนี้จังสินะ เด้อ หลวงตาเลยคิดนะโอ้ยว่าสัน มืออื่นมือเฮ้อ มื้อนี้วันที่สิบเก้าเนาะ เออ วันที่สามสิบเอ็ดพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณเฮาก็สิได้ไป ให้พระครูปริยัติวีรพรพร้อม คณะก็จะได้พาไปหาหมออีก เดี๋ยวนี้หลวงพ่อมันก็มาพักอยู่วัดชะเนงอยู่วัดวัดชะเนง แต่เที่ยวออกเที่ยวเข้าโรงพยาบาล พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก่อนโอ้ย มาหาเป็นผู้เฒ่าเนาะ บ่ว่าผู้ใด หลวงตาก็เพราะหลวงตา <laughs> ไหลติดนี่แห้งคัก ใส่แต่ละบาทจวดเลยว่าแม่นเอียง ใส่แต่ละบาทนี่จวดเลยแขนติดก็ดี <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นมือแรงเด้อประมาณ สี่โมงแล้วเตรียมเด้อมหาเกาะ ปูเกาะพระครูสุนทร หลวงตาที่พาไปกราบหลวงพ่อเจ้าคุณ พร้อมคณะจัก เก้ารูปสิบรูปเด้อ ให้ไปถวายสักการะเพิ่นจักหน่อย ให้ผู้เกาะไปถวายสักการะ